เหมือนฝนจะตกอีกเลยวันนี้ สวัสดีทักทายยามเช้าเนาะ <coughs> วันนี้พูดเสียงเกือบไม่ออก <laughs> ไม่ออกเสียงก็จะไม่ออกเพื่อน บรรยากาศยามเช้าเนาะแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา แถวภาคอีสานตอนล่าง โอ้มาดูสวนนิดนึงก็เลยแวะชมบรรยากาศรอบๆทางตรงนี้เนาะ อยู่ใกล้กับสายน้ำล้นพอดีตรงนี้ โอ้กฐินออกยอดเต็มไปหมดเลย ยอดสวยสวยรอบทางเนาะ นี่ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นช่วงหน้าฝน ท้องฟ้าก็ครึ้ม <laughs> โอ้ ไปไหนเนาะคุณลุงไปไหนเนาะไปดูสวนหรือเปล่าไปดูปลาหรือเปล่า มีแต่คนมาดูปลาเพื่อน หาปลาเนาะ มาดูปลาเพื่อน น้ำไหลแรงมากเลยเพื่อนนี่ ดักปลาแล้วนี่ยกขึ้นอันหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ทางนู้นกำลังดักปลาอยู่ น้ำไหลแรงมากเลย แต่น้ำแรงมากเลยเพื่อน เสียงดังมากเลย หาปลาลุงมาหาปลาระวังตกเด้อลุงระวังตก <laughs> ตกไปนี่ยุ่งเลยเข้าไปในนั้นในโตงใส่ปลาเนี่ย <laughs> น้ำไหลแรงเนาะ ไหลแรงมากเพื่อน กลัวตกเหมือนกันเพื่อนตรงนี้ อุ้ยเวียนหัวเนาะ ไหลแรงแบบนี้ โอ้โห โน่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  โอ้ไม่ธรรมดาเพื่อน น้ำไหลจนเป็นฟองแบบนี้ โอ้ยถ้าโทรศัพท์ตกไปนี่ยุ่งเลย ไปงมหาที่ไหนเจอนี่ <laughs> อ๋อใส่มองบ่อ๋อจะลุงจะใส่มอง ใส่มองใส่มอง <laughs> เราก็พูดไทยไม่ถูก เขาเรียกมอง อ๋อดักปลาจะดักปลาเนาะ อืม อ๋อ ไหลแรงจริงๆเพื่อน ตรงหน้าฝนก็ต้องให้ดูน้ำฝนบ้างเนาะไม่ค่อยได้ให้ดูเลย นานแล้ว มันกำลังลงไปแล้วจะลงลงแหแล้วกำลังลงแหเอ้ยใช่ลงมองแล้วเอามองลงแล้ว ยามมอง <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรหรอกเราไม่เคยหาปลาก็ไม่รู้ น่าจะเป็นแหเพื่อนเอาหวานแหอ๋อหวานแห แหเป็นแหแหละเนาะ อ๋อแห ไอปลา เปล่าเดี๋ยวคอยดูก่อน ใช่ไหม ยังไม่เห็นเลย ล้างแห <laughs> หว่านแหก่อนปลาน้ำไหล คนไม่เคยหาปลาก็ไม่รู้ <laughs> อุปกรณ์หาปลายังไม่รู้จักเลยเนาะเพื่อน กลับแล้ว นี่ก็ดักปลาเนาะ กลับ กลับแล้วคุณลุงกลับแล้ว ไปแล้ว โอ้น้ำแรง เว้ยไม่กล้าอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน <laughs> ออกก่อน น้ำแรงขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีเจ็ดท่านครับ ตอนนี้อยู่กับช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ บรรยากาศน้ำไหลแรงมาก สวัสดีครับทักทายครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เฟอะไรเนาะ ขอบคุณพนาดาเนาะ แคนาดา <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยเด้อเพื่อนอ่านไม่ถูก อุ้ยยืนบนมด มีมดอีก โอ้โห มีมด มดกินปลาหรือเปล่า <laughs> หรือปลากินมด โอ้ น้ำเยอะมากเลยเพื่อนน้ำเยอะมากตอนนี้ สวัสดีหกท่านครับ น้ำเยอะมากตอนนี้เนาะ ไหลแรงมาก โอ้ยจะเข้าสวนหรือเปล่าเนาะสวนจะติดติดตรงนี้เลย ตัวน้ำจะไหลเข้าจริงๆ โอ้โหแรงมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อเพื่อนคนละหนึ่งไลค์เนาะ ให้เกิดการมองเห็น ตอนนี้น้ำไหลแรงมาก โอ้โห ถ้าหล่นลงไปนี่ <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหล่นลงไปนี่ อย่าเด้อ อย่ามีใครมาผลักข้างหลังเด้อ แต่นั่งขอบขอบอยู่ <laughs> คนมาข้างหลังนู่นหาปลาหรือเปล่าคนหาปลา อย่ามาผลักหลังเด้อผมนั่งอยู่ไม่ได้มองข้างหลัง ตกลงไปนี่ผมหาทางขึ้นไม่ได้เลย <laughs> อย่าเล่นตลกเด้ออย่าเล่นทะลึ่งเด้อนี่ นั่งเฉยๆอยู่ อย่ามาถีบข้างหลังเด้อ <laughs> ต้องมองหลังบ่อยๆเพราะตรงนี้ไล่ทางเลย แต่คนมาทีหลังมาผลักเราลงไปนี่ยุ่งเลย <laughs> ไม่ได้มาขโมยปลาเด้อผมมาถ่ายคลิปเฉยๆ ผมมาไลฟ์สดเฉยๆผมไม่ได้มาเอาปลาใครเด้อนี่คนดักปลาอยู่ก็มีอยู่สนุก <laughs> ทำยังไง <laughs> เอาไปแล้ว ผมไม่ได้มาขโมยปลาเด้อ <laughs> ผมกินปลาไม่ค่อยเป็น <laughs> ผมกินเป็นแต่เนื้อ <laughs> กับผัก <laughs> เออ เขาจะทำยังไงเดี๋ยวคอยดูเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน เขาจะทำยังไง หาปลา นี่ โอ้ คนเก่าไปคนใหม่ก็เข้ามาก่อนเด้ออย่าเพิ่งไปไหน <laughs> ได้ปลาโอ้โหได้จริงๆเพื่อนนู่นนู่นได้จริงปลานู่นนู่นได้แล้วได้แล้ว ได้ปลาแล้วมาแล้วนู่นเดินมาแล้ว ได้ปลากี่ตัวเนาะหลายตัวอยู่ตัวใหญ่อยู่ นู่นได้แล้วได้แล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว โอ้ได้แล้ว ทำเป็นเนาะผมทำไม่เป็นเลย <laughs> ทำไมทำเป็น <laughs> ผมหาไม่เป็นเลย <laughs> ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อเพื่อเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเนาะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ได้เวลาลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเนาะ ขออนุญาตเดินทางก่อนเนาะ บ๊ายบายครับ